สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่ช่วงนี้ครับตู้ปันน้ำใจนั้นฮิตเหลือเกินนะครับ มีทั่วทุกภาคทุกจังหวัดของประเทศไทย แล้วแต่ชื่อครับปันน้ำใจบ้าง ปันอิ่มบ้าง แต่ที่ชัยนาทครับไม่เป็นตู้ครับ สหกรณ์จังหวัดชัยนาทครับ จัดราวน้ำใจ ทำเป็นราวครับเหมือนราวตากผ้าเนี่ยครับ และบรรดาสิ่งของที่นำมาแจกให้ชาวบ้านนั้น ผูกด้วยเชือกฟางครับ แขวนไว้กับราว จึงเรียกว่าราวน้ำใจ อยากได้อะไรก็มาดึงเอาเองครับ เนี่ยครับ ได้อารมณ์งานกาชาด เหมือนสอยดาวยังไงอย่างนั้นทีเดียวครับ ถามว่าทำไมจึงไม่ใช้ตู้ ได้รับคำตอบว่า หน้าสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทมีพื้นที่ว่างมากก็เลยทำเป็นราวซะเลย ดูแปลก อากาศถ่ายเท กว้างขวาง คนมาสะดวก ราวน้ำใจของที่นี่ไม่ใช่มีเฉพาะของรับประทานครับ ของใช้แบบเสื้อผ้ามือสองก็มีด้วยครับ เลือกช็อปเอาตามอัธยาศัย ทุกอย่างฟรีหมด